ครับผมผมอยู่กับคุณเซิร์ฟคุณเกื้อนะครับ แต่มันเป็นคนจบพอจนภัยนิดหน่อยนะครับ
จ้าเอ๋
แล้วว่าต้องเอาชีวิตรอดเหมือนเดิมเฮ้ยแต่ว่าเออมองไม่เห็นแล้วหลุมข้างบนมันคือหลุมอะไร
โยครับ
ผมลงมาได้ไงเนี่ย เออ
อ้าว
ขออัดกรุณาสักแป๊บนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะ
ขอกรุณาเพียง
คุณเกื้อครับคุณออกทำไมเซิร์ฟเมื่อก่อนคุณก็ออกแล้ว
คุณเชื่ออย่าเพิ่งอัดนะครับเดี๋ยวผมมาอยู่ตรงกลางด้วยครับ
เออ เออ
เดี๋ยวผมขอเอาวันนี้ไปวางตรงอื่นก่อนนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะสงสัยเอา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 
โอเคครับ โอ้สวัสดีครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีครับ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอาไปเปลี่ยน
คุณเออคุณแซค
skin แป๊บหนึ่งนะครับ
คุณคุณบังผม
skin skin ผมมันไม่ใช่ skin นี้ครับ
โอ้กิบดาไปชาร์จเลยร้อยไป
หลุมข้างบนมันคืออะไรเรามาดูกันอีกทีนะครับคุณเกื้อช่วยบอกผมหน่อยหลุมข้างบนมันคืออะไรผมตกมาได้ไง
คุณเชื่อครับ คุณอยากเห็น skin ใหม่ผมเปล่า
อะไรวะ
คุณเชื่อครับ คุณอยากเห็น
โอ้ช่าง
skin ใหม่
ไม่ครับตอนนี้ผมต้องการรีบแพ้โดยด่วนไม่งั้น
มันเถอะครับโอเคต่อ โอ้สีเหลืองเต็มเลย
โอเคครับ
เริ่ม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 โอ้ยโทษทีครับโทษทีครับโทษทีคุณ
ศูนย์จุดสี่จุดสามโอ้ยใครตีครับ
อย่าเพิ่งครับ
ช่วยออกจากกล่อง
นี่แหละ
เดี๋ยวผม
ยา
นี่แหละเดี๋ยวแชร์นี่ตีเลย
ยา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องไปใช้ไมค์ครับผมผม
เพื่อขี้โกง
เอ็งอีไปเลยนะหนึ่งอันสิ
ตายแน่
แป๊บนึงนะครับอย่าเพิ่งอัดนะครับ
นี่นะนี่นะนี่นะ
เกลือตายแน่
พอแล้วเลิกเลิก
เกลือขี้โกงอ่ะ
โทษทีโทษทีอย่า
ผมจะไม่ปล่อยไว้อือ
นี่นะนี่อ้าวไม่คืน
ผมมาแล้วครับคุณอย่าเพิ่งแกล้งผมนะครับ ผมมาคนดีครับ
ใครมาตีผมฆ่าทุกคนอะครับ ผมไม่ปานี
อ้าว
อ้าวสวัสดีเดี๋ยวผมไปเปลี่ยน skin ผมแป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้ยแซก
skin มันยังเหมือนเดิมครับ
คนเขากำลังรออยู่เนี่ย้นี่แหละนี่แหละ
มาแล วเฮ้ย
ตีใคร
เฮ้ย
ออบอย่าเพิ่งไป
ไม่
อย่าไป
อ้าว
ผมจะไป
เองต้องกลับมา
เพราะอะไร
ไม่
เหตุผลอะไร
ไม่งั้นเดี๋ยวเองจะไม่รอด
ผมไม่รอก็ไม่เป็นไรครับ เราต้องไปต่อ
เดี๋ยว
ชีวิตนี้ต้องไปต่อ
แชร์แชร์แชร์ถุย
เอา อะไรเนี่ย คุณช่วยบอกผมหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น
แซกเร็วๆไอรอคุณนานมากเลยนะ
โอเคเดี๋ยวผมจะใช้ skin ใหม่ของผม
ตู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 
yes
ตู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 
อ้อผมมาถึงแล้วนะครับ
ตูตู
คุณเกื้อผมชอบพูดอะไรมั่วๆ แต่ผมจะต้องระวังตัว
คุณออมอย่าไปฝั่งนะไม่งั้นมันก็ไม่รู้สิครับ
แป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้คุณแก่ครับ ผมขอเนี่ยถ้าคุณสักนิดหนึ่ง
เออคุณออมอยากฆ่าในนี้ก็มีครับใน
เดี๋ยวผม
โอ้นั่นมันคืออะไร หัวกะโหลกแล้ว
เออ
โอ้ เจอกะโหลกแล้ว
โอมกลับมานี่กลับมานี่
โย่ ไม่
รถไฟผมหายไปแล้ว แล้วผมก็ทุบทิ้งไปแล้วแล้วผมก็ลืมเก็บ
กลับมานี่นะเขาอ่านเลยดีกว่า
เออจึ๊บคุณเชื่อครับผมขออัดด้วย
โอ้
อ้าวสวัสดี
ลุกที่นี่
คุณเชื่อมายืนกับผมดิ
ครับ วันนี้เรามาเล่น map horror map กันนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับตอนนี้คุณโอมเขานำไปไกลมากเลยครับแต่ว่าเขาอดทน
ใช่ครับ
โอ้คนเอ
รอไม่ไหวครับ
พีซี
นี่ครับ
โอ้ยอย่าเข้ามาใกล้นะ
สวัสดีครับ
แซกหยิบของในนั้นไปหนึ่งชิ้น
ผมหยิบไปแล้วครับแล้วผมก็หยิบรถรางมาแล้วครับ
ขอโทษนะ
โอ้รถลานไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเกื้อหลบไปก่อนครับ
ผมอยู่ที่ไหน เฮ้ย
โอ้ my
คุณพาคุณพาผมมาผิดทางหรือเปล่าคุณเกื้อคุณเกื้อพาผมมาผิดทางหรือเปล่า
เดี๋ยวผมขอวางก่อน ผมไปแล้วนะครับ
ไม่ได้ผิดทางนะ
ไว้เจอทางไปต่อแล้วครับท่านผู้ชม
ผมรู้
ผมมาแล้วครับ
โอ้คุณเกื้อกำลังตามมาต้องรีบหนีแล้วครับ นี่คือเกม The Hunter Hunter Game
โอ้ยไปผิดทางอีก
โอ้
เอ้า
ไม่มีชีวิตรอดเหรอคุณเกื้อคิดผิดแล้วย่า
เขาเขาใกล้หาเขาใกล้ถึงโอไหม
เพื่ออยู่ไหนเขาไม่เห็น
โอ้
เขาเห็นโอไหมเออว่าไงโอ
เจอนะ
ผมยังไม่เห็นคุณเลย
โอ้โอข้างหลังมัน horror จริงๆ
อายา
โอ้โหติดไฟครับ สวัสดีช่วยผมด้วย
ผมไม่รู้ด้วยครับ
แจ็ค
โอ้ยโอ้ย
เรามาถึงแล้วเฮ้ย
จะตายแล้ว
ออกออกออกจากที่นี่ด่วนเลย
เออ
แจ็คน้าผู้สายมาแต่เองนั้นไม่ทันอ่ะ
เขาไม่อยู่อ่ะ
โอ้ผมเจอชุดเกราะ enchant โอ้มันจะช่วยอะไรได้
ไหนคุณโอมลาผมดูเรานอนก่อนไหม
รอผมก่อนครับ
ไม่ครับ เราต้องเดินต่อไปต่อ
ไหนผมขอดูซิอ้้อของนี้ดีมาก
โอ แจ๋วเลย
ผมขอไอ้ยาม
อ้าวทำไมผมตาย you dead โอ้ช่างมันเถอะครับมันคงเป็นคำพูดที่แย่แย่แย่นะโอ้
ผมยังมาไม่ได้เลยครับตอนนี้
เฮ้ยนั่นมัน villager อยู่กับ
โอ๊ย
creeper แล้วมันก็จะระเบิดอ้าว
ดึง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 
เฮ้ยอย่าไอ้ creeper เฮ้ยไม่ใช่สิ
ผมมาแล้วครับ คุณเชื่อคุณอยู่ไหนครับ
skeleton ผมชอบพูดมั่วตายซะ
คุณแซคตอนกรุณาช่วยผมแบบโดยด่วนโดยด่วนเลยครับ
โอ้ ย อ้าว ใครยิงผมอะไรเนี่ยโอ้ย
คุณแซคเออคุณโอบครับอย่าไป
ไอ้บ้านะ ผมต้องไปต่อชีวิตนี้ต้องไปต่อครับ
คุณเกื้อคุณอยู่ไหน
โอเคผมมาที่นี่ที่แปลกแล้วแต่มันไม่รู้คืออะไรนะ
อ๋อผมเจอทางแล้ว
โอ้ ที่นี่ที่ไหนโอ้ยมองไม่เห็น
แซคตอนนี้เข้าไปก่อนนะ ตอนนี้ ตอนนี้
ไม่มี night vision เลยเหรอ
โอบ อ้าวตัวอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
คุณเกื้อรอผม
แล้ว
Yes
เกิด
เข้าได้แล้ววู้ฮู้เป็นไงล่ะฉันฉันเก่งมากไม่เหมือนแกหรอก
เกื้อ รอผมก่อนผมมาแล้ว
เราเจออะไรเนี่ยครับ
คุณเกื้อผมตามหลังคุณมาแล้ว ผมตีคุณแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไร
คุณยังไม่มานี่แน
โอ้เจอทางเอาใครมายิงผมอะไรเฮ้ยคุณเกื้อตามมาแล้วเขาคือศัตรูของเราเราต้องหนีด่วน
่ ทำไมผมเปิดกล่องไม่ได้อะครับ
หนีไม่ได้เอาระเบิดเองมาสิ
นี่แน่
โทษทีเขาเขาจะรีรถเรา
คุณเกื้ออย่าตีผม
โทษที
ตีทำไมคุณเกื้อตีผมเหรอเดี๋ยวมันตีเลย
โทษที เอาเขาส่งรถลาให้แล้วอ่ะ
คุณ
คนบ้า ชั่วนิรันดรเลย
เอาหายไปไหนอ่ะคุณโล
ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วโอ้ย
เรือโอ้โอ้โอ้ทำไมทางมันซับซ้อนคุณลานี่
ทำไมมีแต่บน skeleton เยอะจังครับ
ทำไมผมเป็นแบบนี้ โอ้มันต้องการน้ำด่วน
นี่มันทางไง
เพราะคุณเกื้อได้แท้เลยอ่ะ
คุณโอครับตอนนี้ผมชนะแล้ว เย้
ผมขี้เกียจทุบนะอ้าว หลุด
ชนะเหรอ Coming soon โอ้ผมว่า
คุณเชื่อครับ คุณมาดูบ้านผมไหมครับ ผมสร้างบ้านไว้แป๊บหนึ่งนะครับ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ต้องจบคลิปขนาดขนาดนี้มันไม่แฟร์เลยใช่ไหมครับ แล้วเอาไว้
คุณเชื่อครับคุณมาบ้านผมไหมครับ
ที่หลังมาต่อนะครับสวัสดีครับ
คุณมาบ้านผมไหม
เฮ้ย อะไรเนี่ยเอาไว้ตกลาวาล่ะ